เปิดประตูตามหามะม่วงครับ ไป วะ เอ้ย ลกตัว ไปได้ปะเนี่ย
ระวังหลุมเลย
ชึบ ปึ๊บ ไหนต้นมันอยู่ไหน
ทางนู้น
อือหือ เฮ้ย ใช่หรือเปล่าวะเฮ้ย อือหือ ไหน โอ้ไป นี่ ผมนำทางครับ โอ้โห ข้าวสวยปะ ผมทำน้ำพริกมาอย่างดีเลยนะเนี่ย เฮ้ย มีฝรั่งด้วยวะ โอเค ไป ขอให้มีลูก ฮะ เดี๋ยวว่า เดี๋ยว ต้องมี เฮ้ย หา หา เกี่ยวว่ามีอยู่ เดี๋ยว ปึ๊บ สามฤดูเหรอ ปึ๊บ นี่ครับ ภารกิจเราคือต้องหามะม่วงให้เจอ จึ๊บ อือหือ อือหือ มีแต่สัตว์ เฮ้ย กล้วย ผมดูดิ ต้องมีดิวะ อือหือ ไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยว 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 มีกี่ต้น เฮ้ย ข้างหลังมีอีกเด้ มา ไปดูดิ
นก
ไหน
นก นู่น
เอ้ย นกติดว่ะ นกยังวะ นกเป็ดหรือเปล่า เอ้ย น้ำว่ะโอม เดี๋ยวนะ เฮ้ย เจอนกว่ะ เดี๋ยว ไปได้ไหม ได้อยู่วะ ปึ๊บ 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 โอเค เฮ้ย นี่ต้นหนึ่ง อื้อหือ บนหามีวะเฮ้ย
นกมันน่าจะติดโดนแล้ว
เดี๋ยว ปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ นกหรือยังวะโอม
ต้นบักม่วง นี่ต้นบักม่วง
ไหน
นี่นะ
เฮ้ย ระวัง ภารกิจเราไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่าเจอนกครับ นกหรือไก่วะ
ไก่
เหรอ
ไก่
นก โอ้ นกว่ะ น่าจะตายแล้วโอมไหม อื้อหือ เฮ้ย ไปแล้ว อื้อหือ
นกตัวนั้นหรือเปล่า
ตายนานแล้ว
เหมือนไก่เลย
ปกติอันนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ มันยาวไปนู่นนะ แล้วก็จะมีสระนะครับ นี่ เอ้ย วันนี้ข้าวสวยเว้ย ปีนี้ ฮะภารกิจเรา หามะม่วงเฮ้ยเจอแล้วโอมเดี๋ยว ภารกิจเราครับสำเร็จแน่นอน เอา เดี๋ยวโอม เออ หามาเจอแล้วโอม เฮ้ยสองลูกว่ะโอมนี่
ทำไมเมื่อกี้เนี่ยมาไปเห็นอะไร
นี่ครับหนึ่งลูก เฮ้ย ดู กล้องเจอไหมนี่อ่ะถือ อีกเดี๋ยวอีกลูกหนึ่งครับ นี่กูอาจจะไม่ได้กินซะแล้ว ปึ๊บเรียบร้อย อย่างว่าภารกิจเราสำเร็จครับไป ไปโอม โอ้โห ถือว่าภารกิจเราสำเร็จนะครับโอมมา ลุย นี่นั่งมองแบบนี้
นี่เป็นยังไง
ชิวๆนี่ ปลาร้าครับนี่ผมไม่ดู สดเลยปะ ลงไหม อย่างนี้เลยวะ เอา มันก่อนน้ำลายเหรอ มาผม
ขึ้นตรง ขึ้นตรงเด้อ
พอ